คฤหาสน์ที่หรูหราหรือจะสู้ธรรมชาติ เปิด 6 บ้านสวนของเจ้าสัวเมืองไทย บรรยากาศน่าอยู่ ท่ามกลางป่าเขา บางหลังอยู่ติดน้ำตก วิวสุดแสนจะสงบ บนทำเลทอง มีผลผลิตทางการเกษตร ให้ได้เก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 6 เจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล กับอาณาจักรพื้นที่สีเขียวกว่า 800 ไร่ ที่อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ชิ้นโบแดงครับ โดยเจ้าสัวและตั๊กภรรยาตั้งใจจะเนรมิตดินแดนแห่งนี้ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ และแหล่งศึกษาทางด้านธรรมชาติ เริ่มลงมือปลูกต้นไม้นานาชนิด ทั้งผักผลไม้ และพืชสวนครัว ออกผลผลิตให้ได้รับประทานกันในครอบครัวแล้วครับ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆ ที่ดีต่อใจมากๆ อันดับที่ 5 แอดคาราบาว หรือยืนยงโอภากุล นักธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดง พาชมอาณาจักรชื่อว่าบ้านไร่กูไม่เบื่อ ตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ครับ โดยสถานที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ท่ามกลางธรรมชาติแสนสงบ ตัวบ้านสร้างแนวคันทรีครับ มีกลิ่นอายความเป็นคาวบอย ห้อมล้อมไปด้วยสวนอันอุดมสมบูรณ์ มีธารน้ำตกและบึงน้ำขนาดใหญ่ครับ อันดับที่ 4 วิกรมกรมดิษฐ์ เจ้าพ่อนิคมอุตสาหกรรม ผู้ก่อตั้งอมตะกรุ๊ป กับอาณาจักรบ้านสวนลอยฟ้า สุดอลังการงานสร้าง โดยทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดกว้างออก ก็จะปรากฏภาพสวนในฝัน ราวกับวรรณคดีไทย มีทางเดินตกแต่งด้วยกรวดแม่น้ำสลับสีอย่างเป็น ทอดยาวผ่านพันไม้ไทยโบราณ แผ่กิ่งก้านแตกแขนงอย่างสวยงาม และมีบ้านเรือนรับรองทรงไทยเดิม เป็นบ้านพักอาศัย ท่ามกลางความเขียวชอุ่มครับ อันดับที่ 3 อารักษ์พรประภา บิ๊กบอสแห่ง AP Honda เนรมิตบ้านใหญ่ 5 ชั้น บนพื้นที่ 150 ตารางวา ให้กลายเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่น ร่มเย็น สบายใจ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปถึง โดยไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อยู่บริเวณสระว่ายน้ำขนาดกว้างใหญ่ครับ ออกแบบจัดวางเอาไว้ที่ชั้น 2 ของบ้าน เป็นมุมโปรดของทุกคนในครอบครัว เสน่ห์อีกอย่างของบ้านก็คือแทบทุกโซนจะเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ อันดับที่ 2 เจ้าสัวบัณฑูร ล่ำซำ หัวเรือใหญ่แห่งธนาคารกสิกรไทย ผู้หลงไหลในเสน่ห์ของเมืองน่านและป่าเขา โดยบ้านของเขานั้นเป็นบ้านไม้สักทั้งหลังครับ สไตล์สวิตเซอร์แลนด์ผสมผสานกับความเป็นล้านนาตะวันออก ตั้งอยู่บนเนินเขา บนพื้นที่ 22 ไร่ในจังหวัดน่าน ซึ่งทำเลที่ตั้งตรงตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยครับ ว่าจะหนุนผู้อยู่อาศัยจึงตัดสินใจลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ ใช้ชีวิต slow life บริหารกิจการใหญ่โตระดับประเทศ อันดับที่ 1 สันติ ภิรมย์ภักดี แม่ทัพใหญ่เบียร์สิงห์ สร้างอาณาจักรสิงห์ปาร์คบนเนื้อที่กว่า 8,000 ไร่ในจังหวัดเชียงราย โดยตั้งใจสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งทัศนียภาพของที่นี่งดงามแบบ 360 องศาครับ โอบล้อมไปด้วยทิวเขา ไร่ชา แปลงเกษตร ให้ผลผลิตหลากหลายตลอดทั้งปี